ให้เราหยิบกล่องพัสดุและนำไปส่ง รับแต้มและไปให้ถึงปลายทางทำแต้มให้สูงที่สุด ระวังด้วยนะ ถนนมันอันตรายมาก โอ้ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ การส่งของส่งพัสดุนั้น เรียกว่าเป็นหนึ่งในงานถนัดของผม เพราะว่าผมทำงานกับซานต้าบ่อย เห็นไหมครับ ผมเป็นต้นคริสต์มาส ผมไปส่งของบ่อยครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ผมจะไปส่งของเองครับ มีสามทางให้เลือก ขวาร้ายซ้ายดีแหมผมไม่เคยขับเองมาก่อน ปกติซ้อนอย่างเดียว เป็นไงนั่งเรียบร้อยไหมครับ เอาละหยิบกล่องไปใช่ไหม อ่า เดี๋ยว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  <laughs> เล่นเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ ไปทางนี้ก็ตกนะสิ โอเคครับ มาทางนี้ ใครมาทำสวิตช์ไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้ กะจะแกล้งกันใช่ไหม เอ๊ะ ล้อผม อ๋อ ยังไม่ตก นี่อีกกล่องหนึ่ง สี่กล่อง นี่ skill ในการทรงตัวของผม กล่องไม่ร่วง รถก็ยังไปได้ สุดยอดไปเลย เมื่อไหร่มันจะไปถึงข้างบนเนี่ย ทำไมมันวนเยอะจัง เฮ้ย เพื่อนแป๊บนึง <laughs> ขอดูก่อน ไปทางไหน ทางนี้ถูกแล้วใช่ไหม Go fast ต้องไปเร็วๆ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปเร็วๆ เดี๋ยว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 เร็วเกินเร็วเกินเร็วเร็วเกินไปแป๊บนึงชะลอก่อนชะลอก่อน เบรกก่อน เดี๋ยวข้างหลัง โอเค โอเคครับ โอเคครับ <laughs> เพื่อนก็ร่วงเลย กะว่าจะเปลี่ยนทางให้เพื่อนร่วงสักหน่อย แล้วเพื่อนร่วงได้ยังไงเนี่ย เอ้า แยกรางนี่ด้วย What เพื่อนขับดีๆนะครับ ถ้าข้างหลังมีรถมาเดี๋ยวผมจะไล่ไปเองครับ ขับไปเรื่อยๆเลย เออไปข้างหน้าสิเพื่อน ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น เออ ทางนี้ จะได้ไปไหมในวันนี้ เนี่ยอ่ะ อ่ะ กดให้ละ อยากตกมากใช่ไหม อ่ะ ร่วง ร่วงคู่เลย <laughs> อะไรเนี่ย เพื่อนคนเดิมอีกแล้ว ที่เดิมอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนทางอ่ะฮะ skill เป็นไง กดปุ๊บไปปั๊บ ดูซิเพื่อนจะมาไหม เอาอีกแล้วเพื่อน เพื่อนเป็นอะไรเนี่ยกับตรงนี้ อ๋อ มันขึ้นมาข้างบนได้ โอ้ genius โอ้ ไม่รู้ <laughs> เขาว่าทำไมเพื่อนเปลี่ยนทาง เออ เราก็เสียเวลาขับหมุนวนไปวนมากว่าจะถึงข้างบน เดี๋ยวนะข้างล่าง เฮ้ย อย่ามาเร็ว เฮ้ย รถมันชนกันไม่ได้ มันระเบิด เบรกหน่อย เบรกหน่อย ตัวเองก็จะหล่นอยู่แล้ว อย่าพาเพื่อนเดือดร้อนไปด้วย ค่อยๆไป เอ้า ผมชนอะไร ชนเพื่อนเหรอ มันจะถึงไหม ของที่ลูกค้าสั่ง จะส่งถึงไหม ทางตรงไม่ใช่คำตอบ <laughs> อยู่ๆเพื่อนก็ร่วง เอา โอ้ย ข้างหลัง แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้สิ ทางนี้สิ อ่าฮะ อ่าฮะ นี่ อ่ะ skill ในการ balance บันได บันได เฮ้ย บันไดขึ้นสิ บันได บันไดทำไมไม่ขึ้นอ๋อ ต้องแบบให้อยู่ล็อกพอดีโอเคครับนี่มาถึงข้างบนเลยฮะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะ แล้วได้มากี่กล่องนะสองกล่อง ลงตรงนี้แล้วก็วนตรงนี้แล้วก็วนมานี่เออมันวนไม่ได้นี่อ๋อต้องไปวนตรงนู้นก่อนโอ้โห ไม่วนเยอะจัง ไม่เป็นไรตรงนี้ทางลงช้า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 เบรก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 ก่อนเบรก อ่ะฮะอ้าวไม่มีแรงอีก เออไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปไม่รอดครับ <laughs> ปลายทางอยู่แค่ตรงนี้เพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราขอไปก่อน เราขอไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะบันได เบรกก่อนเบรกก่อนอ่ะฮะอ่ะฮะ <laughs> มีการรอ โอ้โหต่อคิวรอกัน <laughs> ข้างล่าง ต่อคิวรอกัน จะได้ส่งไหมวันนี้ของโอเค ไป ตรงนี้ speed เต็มที่ ลงไปเต็มที่ อือฮึอือฮึโอเค วนมาด้านนี้ วนมาด้านนี้เอาอีกแล้วรถอันนี้อีกแล้วรถตามหลังมาอีกแล้ว ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ อือฮึ นี่ไงรถมาข้างหลัง โบลโมเมนต์คืออะไรแต่ว่าถึงแล้ว เย้โอ้ checkpoint ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยกว่าจะถึง มาแล้วรถไล่มาแล้วตรงนู้น โดนจี้มาติดๆ เราไว้ใจนาย เราเห็นแล้วทักษะการขับของนายเป็นที่น่าชื่นชมมาก โอ้ มีอย่างนี้ด้วย โอ้ เฮ้ยจะไหลไหมเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อรางมันต่อกันโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีลังกาก็มา ไปสิเพื่อน เพื่อนจะจอดทำไม มึนหัวเพื่อนรีบไปหน่อยมันไม่มีแรงส่งเหรอเอา เอา ข้างล่างซิ่งจังเลย ข้างล่างทำไม <laughs> ซิ่งจังเลย อ่ะ ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน อ่าฮะมาแล้วนี่ออกตัวแรงมากนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ เฮ้ยเก่งมากเก่งมากรอดมาได้โอ้ยข้างบนยังมีอีก มีกี่อันเนี่ย เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ โอ้โห มีชนเสาด้วย เฮ้ยนายขับเก่งมากเลยเพื่อน สุดยอดเลย ข้างหน้าคืออะไรทางขาด แต่หยุดได้ใช่ไหม ไหลไปไหนอุ้ยตีลังกาเลยเหรอ <laughs> ตีลังกาอย่างนี้เลยโอ้โหเฮ้ยอะ เพื่อนรีบไปเร็วเพื่อน ข้างหลังไม่ค่อยเบรก อีกสองชั้น เฮ้ยลูกบอล เมื่อกี้เรียกว่าโชคไม่เข้าข้าง ดวงไม่ค่อยดี แต่รอบนี้เราต้องไปให้ได้ เดี๋ยวนะ คันนู้น ห้อยหัวอยู่นานแล้ว อือฮึ อ๋อ มันต้องแบบวนกลับมา มันต้องตีลังกากลับมาเพื่อน โหมันดูยากมากเลยนะ ต้องไปทางไหน อีกหนึ่งชั้น อีกหนึ่งชั้น เมื่อกี้ตรงนี้ เมื่อกี้ตรงนี้เต็มๆ ชน ชนเสาแล้วเด้งกลับมา เอาอีกแล้ว อื้อหือ เกือบโดน ช้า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  อ่ะฮะ อ่ะฮะ ดีมาก จอด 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 โอเค อ่า ตีลังกามา แล้วก็ไหลมาด้านนี้ เพื่อนต้องจอดนะตรงนู้น เพื่อน เพื่อนจอด เพื่อนเบรก เบรก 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 เออ เก่งมาก โอ้ ฮ่า อ่ะฮะ ไปต่อ สุดยอดไปเลยเพื่อน ใกล้ถึงแล้วเส้นชัย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อ่ะฮะ เบรกเพื่อน เบรก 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 รอมาต่อไปข้างล่าง รอต่อไปข้างล่าง อย่า อย่าล่วง อย่าล่วง <laughs> ทำไมมันลุ้นอย่างนี้ อีกนิดเดียวเพื่อน ข้างล่าง ข้างหน้าคือเส้นชัย ข้างหน้าคือเส้นชัย เพื่อนอย่าล่วงนะ เพื่อนอย่าหลุดนะ ไปถึงไหม ถึงแล้ว เย้ เพื่อนถอยกลับมาก่อน เพื่อนถอยกลับมาก่อน เออ มาเหยียบอันนี้ก่อน checkpoint ลงมาเหยียบก่อน traffic jam รถอย่างเยอะ เออ อย่าชนนะเพื่อน อย่าชน อย่าชน เพื่อน <laughs> มันต้องมีระยะห่างหน่อย เพื่อนอย่าไปชนคันหน้า เดี๋ยวระเบิด โอ้ยรถเยอะมาก traffic jam อืม ใจเย็น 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 ไฟเขียว ไฟแดง เออ มันไฟแดงอยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อน เอาแต่ไปได้ อ่ะฮะ ไอ้เพื่อนชำนาญทางมากเลย ไฟเขียวไฟแดงอีกแล้ว แต่ดูเหมือนว่าซ้ายมือกำลังไฟแดงอยู่ รีบไป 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 ก่อนที่จะไฟเขียว อ่ะฮะ เออ อ่ะ อ่ะ ไม่ โถ่เอ้ย อุตส่าห์มาตั้งไกล อ่ะ อ่ะ ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาส่งของต่อนะฮะ